วันนี้เมนูก๋วยเตี๋ยวค่ะ บอกไม่ถูกว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรือก๋วยเตี๋ยวหมู มีทั้งกระดูกหมู ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นเนื้อ ผสมกันไปค่ะ วันนี้อยากกินมาก อยากกินก๋วยเตี๋ยว วันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ เมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรือก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะ ลูกผสม มีทั้งกระดูกนะคะ กระดูกมีเนื้อด้วย ไม่ใช่มีแต่กระดูก แล้วก็ลูกชิ้นหมูนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นเนื้อค่ะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยว เลยไม่รู้ว่ามันเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไร ก๋วยเตี๋ยวลูกผสมกันละกันเนาะ อย่างว่าแหละ คนทำอาชีพนี้เวลากินอะไรทิ้งก็ต้องเอามาถ่าย มาทำ มีสาระและไม่มีสาระก็ว่ากันไป มาถ่ายทำให้ดูแล้วก็จะกินด้วย แหมน้ำลายไหลแล้ว อยากขอเป็นวิดีโอสั้นสักคลิปหนึ่งกันละกันนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ก็เพิ่งผ่านปีใหม่ของตรุษจีนมาไม่ไม่ไม่นานนี้สองวันนะคะ โชคดีและมีความสุขค่ะ ยายก็จะทำคลิปมีสาระมั่งไม่มีสาระมั่งลงไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า ตามภาษาคนที่มีช่องแล้วนะคะ บ้าๆบอๆไปนะคะ โชคดีและมีความสุขค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ อยากกินอะไรก็ทำกิน ก๋วยเตี๋ยวลูกผสมนะคะ มีทั้งกระดูกหมู มีทั้งลูกชิ้นหมู แล้วก็ลูกชิ้นเนื้อนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรกันแน่นะคะ พอดีได้ถั่วงอกจากร้านซูเปอร์มาร์ทมาก็เลยรีบๆทำๆเดี๋ยวมันจะเสียซะ มากินค่ะ เดี๋ยวมันจะอืดนะคะ อืม ขอชิมน้ำหน่อยนะ พูดไปก็น้ำลายไหลไป อือหือแซ่บ ไม่กินเผ็ดค่ะ ก็มีพริกใหญ่หั่นๆลงไปหน่อยหนึ่งก็เผ็ดนิดนิดนึง ส่วนพริกป่นวันนี้ไม่ใส่นะคะ มากินด้วยกันค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวค่ะ อือหืออยากกินก๋วยเตี๋ยวรวมสารพัดรวมนะคะ อือหือ อือหือเช็ดปากกันหน่อย มันดูดอร่อยดิ ลูกชิ้นหมู อืมสดน้ำจุ๊บจ้อยอืมอืม อร่อย อร่อยมาก อือหือ วันหยุด ก็ทำนู่นทำนี่กิน เพราะไม่มีเวลา ก๋วยเตี๋ยวรวมๆอะค่ะ อันนี้ก็ ลูกชิ้นเนื้อ อยากกินอะไรก็ใส่ลงไปค่ะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าก๋วยเตี๋ยวชามนี้เป็นเนื้อหรือหมูหรืออะไรแต่อร่อย อือหือ อืม อืมนุ่ม ตอนแรกนึกว่าจะแข็ง ว้าวคิดว่าจะจะเหนียว ไม่เหนียวค่ะ อืมกินได้ ฟันไม่มีก็กินได้ อืม ตอนนี้ไม่ชอบกินเนื้อเท่าไหร่เพราะว่ามันแข็ง มันจะติดเข้าไปติดฟันเคี้ยวไม่ออก แต่อันนี้นุ่ม อืม มากินด้วยกันจ้า มันชวนกินก๋วยเตี๋ยว อือหือ เส้นมันรูดได้ ชอบกินเส้นนี้มาก มันเป็นเส้นของคล้ายๆเป็นของของของเกาหลีอ่ะ เส้นสีออกม่วงๆอ่ะ อือหือ อือหือ อือหือมั่วมากอืม เมื่อเช้านี้นั่งดูคลิป ของน้อง จำชื่อเขาไม่ได้ เขาพาไปเที่ยวตลาด ร้อยปีสุพรรณยายเคยไปครั้งแล้ว บอกเลยว่ากะละแมเขาอร่อยมาก อยากไปอีก แต่ว่าให้กลับไปจากประเทศเยอรมันก่อน แล้วก็ ไปดูคลิปของ มาดามไตปัด โอ้ย มะเขือเขาปลูกได้ลูกมากแต่ยายเริ่มปลูกปีนี้เพิ่งได้ เพิ่งเพิ่งงอกขึ้นมาได้ประมาณเนี่ยเพิ่งเป็นถั่วงอกขึ้นมาก็คือเป็นมะเขือ มะเขือเปราะ แล้วก็คิดว่าคงจะได้กินนะเพราะว่าทุกปีเพาะไม่ขึ้นแต่ปีนี้เพาะขึ้น ก็ จะจะปลูกอะ แต่ว่าปลูกอะ ความรู้สึกว่ามันกลายอะมันมันรสชาติมันกลายเป็นของที่นี่ชิบทั้งทั้งที่ลูกมันเป็นของเรานะ มะเขือพวงอะไรเยอะมาก เห็นแล้วก็อยากเห็นแล้วก็ แล้วบางทีเขาพาไปดูเมืองสวยๆนะอยากไปมากเลย แต่ยังว่าแหละ ทำงานก่อน รอปลดเกษียณ ไปเที่ยวให้ทั่วเลย เก็บเงิน แล้วก็ น้องโมนา เขาเปลี่ยนไปทำโมเดลรถ แล้วก็น้องหลีน้องหลี เขามีสามโปรแกรมยายก็ตามทั้งสามโปรแกรมเลย ไปดูเขา ก็ขอบคุณน่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่ยังจำยายได้แล้วก็อีกคนหนึ่ง อยู่เดนมาร์ก หิมะบ้านเขาก็ตกนะแต่บ้านยายปีนี้ไม่มีมีนิดเดียวจริงๆ ก็ ก็ดูเพื่อนๆที่วันเนี้ยวันเนี้ยวันนี้หยุดจะได้เข้าไปดูเพื่อนๆก็ไปดู หลายๆคนน่ะจำชื่อเขาไม่ได้เพราะยาย ตั้งรถฟั่มปัญญาไม่ดีปัญญาอ่อนบองกง อืม พอแค่เนี้ย ได้แล้วหนึ่งคลิปเอาแบบหน้าด้านๆเนี่ย โชคดีมีความสุขค่ะ